สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังช่วงรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานซึ่ง ในตอนที่ผ่านมานะครับเรายังอยู่ในเรื่องของนบีอาดัมที่ไปอ้อนวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งท่านนบีอาดัมแล้วก็ ศรีภรรยาของท่านคือพระนางฮาวะเนี่ยนะครับก็ไปอ้อนวอนนะครับตอนนี้ผมได้นำเรียนกับพี่น้องเอารายละเอียดเนี่ยเข้ามาเสริมนิดหนึ่งว่าบรรดามุสตัชริกีนเนี่ยเขาพยายามในการที่จะทำให้เราเนี่ยผู้ไม่หวังดีกับอัลกุรอานไม่หวังดีกับอะกีดะห์ของเราเนี่ยพยายามที่จะให้อะกีดะห์ของพวกเราเนี่ยไขว้เขวไปว่าถ้าอัลกุรอานมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยทำไมอัลลอฮ์ต้องไปอัลลอฮ์จะพูดกับใครอีกล่ะไปพูดว่าร็อบบานาแปลว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราถ้าอัลลอฮ์พูดว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราก็แสดงว่าอัลลอฮ์นั้นมีพระผู้อภิบาลอีกมีพระเจ้าอื่นที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่โตกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สูงส่งกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกที่อัลลอฮ์จะต้องไปขอนะครับพี่น้องเข้าใจนะครับในตอนที่แล้วถ้าหากว่าพี่น้องได้ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมเนี่ยพี่น้องสามารถที่จะทำความเข้าใจเลยนะครับตามคำพูดของบรรดานัก วิชาการตัฟซีรนักมุฟัสซิรีนที่ผมได้พยายามที่จะถ่ายทอดนะครับให้พี่น้องได้รับฟังแล้วก็รับความเข้าใจว่าพี่น้องอย่าไปเข้าใจแบบนั้นไอ้พวกนี้พวกที่อะไรทำลายอะกีดะห์พวกที่พยายามที่จะทำให้เราเนี่ย อัลกุรอานนั้นมีบาดแผลมีข้อสงสัยเมื่อเราไปสงสัยในอัลกุรอานเนี่ยแน่นอนเลยนะเราก็อีหม่านของเราเนี่ยมันก็จะหมดไปนะสงสัยสักนิดเดียวสักอายะเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรอัลลอฮฺตะอาลาทรงเป็นผู้ที่ดูแลนะครับบอกว่าอินนานะนุนัซซันนะซิกรอวะอินนาลาฮูลาฮาฟิซูนว่าเราได้ประทานอัลกุรอานมาและเราก็เป็นผู้ที่พิทักษ์อัลกุรอานเอาไว้นะครับว่าเราเป็นผู้ที่พิทักษ์อัลกุรอานเพราะฉะนั้นเราจะไปสงสัยไม่ได้เลยนะครับที่สงสัยไม่ได้เหมือนกับที่ผมได้เรียนกับพี่น้องว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยอีหม่านศรัทธาแบบกำปั้นทุบดินแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายและทั้งปวงนั้นที่เราไม่สงสัยนั้นแปลว่าเรายังไม่เข้าใจ นะครับไม่ใช่แปลว่าเราเข้าใจตามนั้นนะครับต้องแปลต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยยังไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมอัลลอฮ์พูดเอาไว้ตรงอายะนี้แบบนี้เอ๊ะทำไมอัลลอฮ์พูดเอาไว้ในอายะนี้แบบนี้ที่เราเอ๊ะอยู่เนี่ยนะครับนั่นแปลว่าเรายังไม่เข้าใจเราก็ต้องพยายามที่จะหาผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่มีความเข้าใจในเรื่องนี้เช่นอายะนี้เนี่ยนะครับบรรดาผู้ที่ไม่หวังดีกับอัลกุรอานไม่หวังดีกับอะกีดะห์ของพวกเราเนี่ยเขาก็พยายามในการที่จะตั้งข้อสังเกตให้กับพวกเราว่าให้เราเนี่ยลองดูซิว่าถ้าหากว่าอัลกุรอานเนี่ยทั้งหมดมันเป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วและอัลลอฮฺไปบอกว่าร็อบบานาอีกเนี่ยอัลลอฮฺขอใครล่ะนะครับเพราะฉะนั้นในตอนที่แล้วผมก็ได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับเอาไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับอะกีดะห์ของพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะมันมีอัลกุรอานฉบับที่อะไรเขาเรียกอัลฟุรกอนอเมริกานะ ฟุรกอนของอเมริกาก็มีนะครับฟุรกอนอัลกุรอานฉบับไหนฉบับไหนแต่ว่า เรานั้นนะครับฉบับอัลกุรอานุลกะรีมฉบับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาแล้วก็บนการตัฟซีรของบรรดาซอฮาบะห์บนการอธิบายบนความเข้าใจที่ซอฮาบะห์นั้นได้อธิบายเอาไว้คนซะละฟุสซอและห์นั้นได้อธิบายเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เขวไม่เฉยไปไหนจะมีคำพูดนะอันเนื่องจากมีสื่อต่างๆเนี่ยมันอยู่ในมือเรานะครับถ้าหากว่าเราไปดูแล้วเราก็เกิดข้อสงสัยอย่างนี้นะครับสงสัยตรงไหนพี่น้องพยายามหาถามผู้รู้ที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้องที่มากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับอย่าปล่อยให้ สิ่งที่มันเป็นสนิมนะครับมาเกาะกินอีหม่านของเราอะกีดะห์ของเราเนี่ยให้ค่อยๆหลุดไปหายไปและในที่สุดเราก็มีแต่เรือนร่างที่มีอะไรไม่มีอะกีดะห์ไม่มีอีหม่านไม่มีศรัทธาที่ถูกต้องเรากลับกลายเป็นคนที่ไปสงสัยในอัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นอายะนี้เมื่อผ่านมาแล้วผมก็ไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่บรรดาผู้ที่ไม่หวังดีกับอัลกุรอานนั้นมักจะเอาไปตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ว่าดูสิถ้าหากว่าอัลลอฮ์ อัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์บอกร็อบบานาแล้วเป็นร็อบบานากับใครอีกล่ะเพราะว่าร็อบบานาแปลว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราและเราไปขอกับใครนะครับนั้นพี่น้องเข้าใจตรงกันเลยว่านั่นเป็นคำพูดที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเล่าให้ฟังว่าคราใดที่นบีทำผิดนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงสอนวิธีการในการที่เราจะสารภาพผิดเพราะฉะนั้นนบีอาดัมเนี่ยเป็นมนุษย์คนแรกของโลกนะเป็นมนุษย์คนแรกเลยที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยแล้วก็มีความผิดแล้วถ้าอัลลอฮ์ไม่สอนนะนบีอาดัมจะรู้ไหม ว่าวิธีการแก้ความผิดเนี่ยจะรู้ยังไงเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสอนนบีอาดัมแล้วเราก็มาเล่าไว้ฟังในอัลกุรอานเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าอ๋อคนเนี่ยมันผิดกันได้แต่ทำอย่างไรที่จะมีเกาะกำบังให้พ้นจากชัยฏอนมันร้ายว่าชัยฏอนมันร้ายเนี่ยมันพยายามเหลือเกินในการที่จะทำให้มันมีพลพรรคมากที่สุดตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เข้าใจและเมื่อเราผิดไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้อีกว่าถ้าเราทำความผิดเหมือนกับนบีอาดัมที่อัลลอฮ์เล่าไว้นั่นก็คือคำพูดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการสารภาพผิดที่อัลลอฮ์สอนให้นบีอาดัมพูดก็คือร็อบบานาซอลัมนาอัมฟุสนาวะอิลลัมตักฟิรละนาวะตัรฮัมนาละนะกูนันนะมินันคอซีรีนนะครับคือให้เราสารภาพผิดว่าเราผิดไปแล้วโอ้อัลลอฮ์เราผิดไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอัลลอฮ์นั้นไม่ทรงให้อภัยเราไม่ทรงโปรดเมตตาพวกเราแน่นอนพวกเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ขาดทุนเพราะนั้นอัลลอฮ์ก็ไปเล่าไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยเหตุนี้จึงมีคำว่าร็อบบานาร็อบบานาเยอะแยะไปหมดเลยเพราะอัลลอฮ์ก็ได้เก็บเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้เราฟังนะผมเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ว่าถ้าหากว่านบีอาดัมเนี่ยเป็นคนที่ทำความผิดคนแรกเลยเป็นคนที่ทรยศอัลลอฮ์ เป็นคนที่ละเลยต่อคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกถ้าอัลลอฮ์ไม่สอนนบีอาดัมจะรู้ไหม นะและที่อัลลอฮ์สอนนบีอาดัมเอาไว้เนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการตัฟซีรก็เห็นพ้องต้องกันหมดเลยว่าอะไรคำพูดที่ดีในการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับการสารภาพผิดของพวกเราในฐานะที่เป็นลูกหลานของนบีอาดัมก็คือพูดแบบที่นบีอาดัมพูดเพราะนบีอาดัมพูดตามที่อัลลอฮ์สอนเอาไว้ นะครับพูดตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาสอนเอาไว้แน่นอนเราจะไปบอกว่าเราเนี่ยไม่ผิดโอ้ยชัยฏอนมาหลอกเราไม่ได้หรอกมาผิดมาหลอกเราไม่ได้เราเนี่ยไม่มีทางนะครับอย่าชะล่าใจไปเพราะนบีนะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุบะนีอาดัมคอตตอนะลูกหลานของนบีอาดัมทุกคนต้องมีความผิดวะคอยรุคอตตออีนัตตะวาบูนและคนที่มีความผิดแล้วรู้จักสารภาพผิดนั้นนะแน่นอนเขานั้นอะไรเขาก็อะไร เป็นคนผิดที่ดีก็คือคนที่รู้จักผิดแล้วก็ขอสารภาพผิดเห็นไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สอนเอาไว้แล้วรอซูลก็มาบอกกับพวกเราเอาไว้ว่าพวกเราทุกคนผิดทั้งนั้นแหละแต่ว่าผิดแล้วเนี่ยต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยผิดอะไรแล้วมาผิดอย่างไรแล้วก็ต้องสารภาพผิดด้วยไม่ใช่ตะแบงนะครับกูไม่ผิด ไอ้คนนู้นมันผิดอย่างเดียวนะหรือว่าพอ หาพวกไม่ได้หาคนที่เป็นตัวเป็นตนไม่ได้ก็โทษชัยฏานไอ้ชัยฏานนะครับไอ้ชัยฏานมันทำให้เราผิดนะ โทษคนไม่ได้โทษชัยฏานอีกนี่คือนิสัยของมนุษย์พี่น้องครับเมื่อเราพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการสารภาพผิดของนบีอาดัมเราก็หวังว่าถ้าเราเอาคำพูดนี้ไปพูดอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรง รับคำสารภาพผิดของเราในฐานะที่เราก็เป็นลูกหลานของนบีอาดัมเหมือนกันมีอายะหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้ในซูเราะห์ที่ 121 ถึง 122 เนี่ยนะครับ เอาไว้ในสุเราะห์ตอฮาว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยนะรับการสารภาพผิดของนบีอาดัมนะครับพระองค์ทรงรับการสารภาพผิดของนบีอาดัมเลยเพราะอัลลอฮ์เล่าว่าอะไรว่าอาซออาดัมุร็อบบะฮูนะ ฟะกอวา อัลลอฮ์เล่าไว้ในสุเราะห์ตอฮานะว่าไงว่าอาซออาดัมุร็อบบะฮูฟะกอวาอาดัมเนี่ยนบีอาดัมเนี่ยทำไมทรยศต่ออัลลอฮ์ละเลยคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะกอวานบีอาดัมเลยออกนอกลู่นอกทางเฉไฉออกจากแนวทางที่เป็นสัจธรรมคำว่ากอวานะมีนันริวายะห์ริวายะห์ก็คือทางตรงอย่างนี้แต่เราออกไปข้างๆนะครับอันนี้เรียกว่ากอวาอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้นะว่าซออาดัมุร็อบบะฮูฟะกอวานบีอาดัมนั้นนะได้ทรยศได้ผิดพลาดนะละเลยต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอาดัมเลยออกจากแนวทางที่ถูกต้องไปนะซุมมะจตะบาฮูร็อบบูฮูฟะตาบะอะลัยฮิวะฮะดาและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ทรงอะไรทรงเลือกนบีอาดัมนะเลือกให้ชี้แนวทางให้กับนบีอาดัมว่าให้นบีอาดัมพูดอย่างนี้สิถ้ารู้ว่าผิดไปแล้วเนี่ยนะ พูดอย่างนี้สินะฟะตาบะอะลัยฮิวะฮะดาพอเสร็จแล้วพอพูดอย่างนี้พูดว่าร็อบบานาซอลัมนาอัมฟุสนาวะอิลลัมตักฟิรลานาพอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยฟะตาบะอะลัยฮิที่ได้รับก็คืออัลลอฮ์อภัยโทษให้ อัลลอฮ์รับการสารภาพผิดของเขานะวะฮะดาและหลังจากนั้นเป็นไงอัลลอฮ์ก็ให้ทางนำเห็นไหมครับนี่เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเล่าไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่าเอาไว้ในสุเราะห์อะรอฟอายะห์ที่23ว่าคนที่ทำผิดเนี่ยนะถ้าผิดแล้วเนี่ยนบีอาดัมผิดนบีอาดัมก็อ่านแบบนี้อ่านร็อบบานาเนี่ยแล้วก็มาเล่าเอาไว้ในสุเราะห์อะไรตอฮาอายะห์ที่121 122เนี่ยอีก2อายะห์ว่าอะไรว่านบีอาดัมนะพลาดพลั้งไปแล้วนะทำความผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละเลยต่อคำสั่งของพระผู้อภิบาลของเขานะเขาถึงได้ออกนอกแนวทางที่ถูกต้องนะซุมมัจตะบาฮูหลังจากนั้นซุมมัจตะบาฮูหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงอะไรคัดเลือกเขามาใหม่สอนเขาให้เขารู้ว่าวิธีการว่าถ้าผิดแล้วเนี่ย ควรที่จะทำอย่างไรนะฟาตาบะอะลัยฮิหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็รับการสารภาพผิดของเขานะแต่คำว่าซุมมัจตาบาฮูเนี่ยที่ว่าเลือกเนี่ยสอนแนะนำเนี่ยก็คืออะไรสอนให้อ่านร็อบบานาซอลัมนานี่แหละให้อ่านต้นนี้แหละนะแล้วก็ยังไงฟาตาบะอะลัยฮิและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงโปรดอภัยโทษให้กับเขานะวะฮะดาแล้วก็ให้ฮิดายะห์ให้ทางนำกับเขาเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกแล้วก็ทรงเล่าเอาไว้นะว่าเนี่ยเรื่องของนบีอาดัมพูดมาตั้งแต่ในสุเราะห์บะกอเราะห์ก็มีนะเล่าเอาไว้ในส่วนหนึ่งว่า มาอธิบายในอีกอะไรอีกอายะหนึ่งอีกสุเราะห์หนึ่งว่านบีอาดัมพบกับอัลลอฮ์เนี่ยนะที่อัลลอฮ์สอนนบีอาดัมเนี่ยสอนให้พูดอย่างไรอยู่ในสุเราะห์อารอฟแล้วก็ในสุเราะห์ตอฮาเนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลามาเล่าถึงผลสรุปเอาไว้ว่านบีอาดัมทรยศต่ออัลลอฮ์น่ะจริงไหมจริงเห็นไหมแล้วก็พอทรยศต่ออัลลอฮ์แล้วเป็นไงก็ทำความผิดสิคนพอเวลาไม่ทำตามคำสั่งแนวทางของอัลลอฮ์มีเป็นอะไรเป็นทางตรงอย่างนี้ถ้าหากคนไม่เดินเป็นที่อัลลอฮ์เดินที่บอกเอาไว้ก็ออกข้างๆทางนะครับต้องทำความผิดนะมีถูกกับผิดเท่านั้นถ้าหากไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องก็แสดงว่าอะไรต้องอยู่ในหนทางที่ผิดพลาด อัลลอฮ์ก็บอกนบีอาดัมผิดนะ ไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ฟังสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงห้ามนะเพราะฉะนั้นเขาก็ได้พอผิดแล้วเป็นไงล่ะก็ออกนอกแนวทางที่ถูกต้องแต่อัลลอฮ์ตะอาลาก็ คัดเลือกสรรคำพูดให้กับเขาหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ทรงรับการสารภาพผิดของเขาแล้วก็ให้ทางนำกับเขาอันนี้ในยุคของพ่อนะครับหลังจากที่ออกมาจากสวรรค์แล้วมาอยู่ในผืนแผ่นดินแล้วก็ มามีลูกละทีนี้นะครับมามีลูกละพอมีลูกเนี่ยถามว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าอะไรเอาไว้อีกไหมนะครับ อันนี้นะครับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็ใช้ชีวิตอยู่นะครับหลังจากที่ได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ผิดพลาดแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็รับการอัลลอฮฺก็รับสารภาพผิดนะ รับการสารภาพผิดแล้วเนี่ย นะตามที่ อัลลอฮ์ใช้ให้นบีอาดัมพูดอัลลอฮ์ก็รับก็สองคนก็ใช้ชีวิตมาเลี้ยงดูลูกพอมีลูกเนี่ยนะครับ บางส่วนก็ได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วว่านบีอาดัมเนี่ยนะครับมีลูกนะครับ มีลูกถึง40คนด้วยกัน20ท้องนะครับกับพระนางฮาวะแล้วก็นบีอาดัมก็พยายามในการที่จะสั่งสอนบรรดาลูกหลานให้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ซื่อสัตย์มีอามานะห์นะมีความซื่อสัตย์ในคำสอนของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าเป็นผู้ที่ทรยศในคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะได้ไม่มีความผิดนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่นะครับต่อมานะครับมาในรุ่นลูกนะครับพอมาถึงอัลละมารุ่นลูกแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้เล่าเอาไว้นะครับ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอีกเช่นเดียวกันพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าอะไรวะตะลูอะลัยฮิมนาบะอับนาอาดามะ บินฮักกิอิกรบากุรบานันฟาตุกุบบิลามินอะฮัดิฮิมาวะลัมยุตะกอบบัลมินันอาคอร อัลลอฮ์ตะอาลาก็เล่านะครับพอลูกของนบีอาดัมเนี่ยนะจะมีแต่ละท้องนะแต่ละท้องดาว่าท้องหนึ่งนี่ก็จะมีเป็นแฝดนะแฝดผู้ชายคนผู้หญิงคนหนึ่งแฝดผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งออกมาแล้วก็เสร็จแล้วก็จะอะไรให้ สลับท้องแล้วก็แต่งกันอันนี้ถือว่าเป็น ชะรีอะห์ที่ถูกฮาลาลให้นะครับ ในยุคของนบีอาดัมเพราะเป็นดอรูเราะห์ ถือว่าเป็นความจำเป็นเนื่องจากว่ามนุษย์ตอนนั้นเนี่ยยังอะไรยังมีนบีอาดัมกับพระนางฮาวาก็อะไรชะรีอะห์ในการที่พี่น้องจะแต่งกันเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นที่อนุญาตให้แต่พอมาในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วว่าอะไรยกเลิกนะแม้กระทั่งญาติกายชิดกันยังไม่ได้นบีสอนให้เราเนี่ยนะได้เวลามองคนเนี่ยให้มองคนที่กอรีบมองคนที่แปลกๆก็คือมองที่สายตระกูลสายเลือดที่มันห่างกันนะครับไม่ต้องเก็บญาตินะไม่ส่งเสริมแต่ถามว่าเป็นที่ฮาลาลไหมที่จะเก็บญาติได้นะครับ เป็นที่ฮาลาลแต่นบีส่งเสริมไหมล่ะนบีไม่ส่งเสริมสิ่งที่นบีส่งเสริมก็คือให้แต่งกับคนที่แปลกหน้าหมายถึงคนที่อยู่กันคนละสายตระกูลเลยนะครับให้ไปแต่งอย่างนั้น ส่วนฮิกมะห์อะไรก็เดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับเรื่องของฟิกให้ เรื่องฟิกเขาให้ฟิกเขาคุยกันแต่ว่าในยุคของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นถือว่าเป็นเรื่องอะไรการเอาพี่กับน้องแต่งกันเนี่ยฮาลาลนะครับก็มีลูกของนบีอาดัมก็มีสองอะไรมีสองคนนะท้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยนะในตัฟซีรหลายตัฟซีรเลยได้เล่าเอาไว้ว่า นบีอาดัมกับพระนางฮาวะนั้นมีลูกเนี่ย ถึง20ท้อง20คันด้วยกันนะครับไม่ใช่20คันรถนะคันที่แปลว่าท้องนะครับ20คันด้วยกันแล้วก็ท้องละ2คนท้องละ2คนเนี่ยก็คือ40กว่าคนนะครับ40คนเนี่ยนะเป็นท้องที่อะไรที่มีนะครับแต่ว่ากับที่มีปัญหาเลยนะครับ ท้องที่เป็นปัญหากันที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้ในสุเราะห์มาอิดะห์ว่าวัตลูอะลัยฮิมนาบาอับนาอาดามะว่า มุฮัมมัดเจ้าจงอ่านกับเขา อุตลูนะมินัตติลาวะแปลว่าอ่านที่อ่านแบบอ่านให้ถูกต้องอ่านแบบไปชัดเจนนะครับอะลัยฮิมหมายถึงอาลาบานีอิสรออีลให้เล่าให้บานีอิสรออีลฟังเพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยฟังเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ บานีอิสรออีลเนี่ยนะครับชาวยิวเนี่ยได้มีความศรัทธามีความอีหม่านว่าเนี่ยนบีเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะครับเล่าให้พวกเขาเหล่านั้นฟังเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าบันิอิสรออีลเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือ ยังมีความ เขาเรียกมีความไม่สบายใจอยู่นะครับแค้นใจอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนบีเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะมันมาจากบันิอิสรออีลทั้งหมดนะตั้งแต่ เรื่อยมานะตั้งแต่นบีอิบรอฮีมเนี่ยพอมาถึงสายที่เป็นบันิอิสราเอลก็คือ พอนบีอิบรอฮีมมีอิสมาอิลมีอิสฮากสายที่มาจากอิสฮากเนี่ยนบีอิสฮากนบียะกูบก็มาถึงนบียูซุฟเนี่ยอันนี้เริ่มนะครับเริ่มต้นตระกูลที่เป็นบันิอิสราเอลมาแต่ว่าพอเรื่อยมานบีมูซานบีอีซาเรื่อยมาเนี่ยนะครับหมดเลยทั้งหมดถือว่าเป็นนบีนั้นมาจากบันิอิสราเอลแต่พอมาถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นอาหรับที่เป็นอะไรตระกูลกุเรชนะครับมาจากเผ่ากุเรชเนี่ยนะก็เขาก็อะไรรู้สึกว่าทำไมมันถึงต้องมาโผล่ตรงนี้นะครับเขาก็ไม่ค่อยจะพอใจเขาก็พยายามที่จะตั้งข้อตั้งอะไรคำถามว่าเพื่อที่อยากจะรู้ว่านบีเนี่ยเป็นนบีจริงหรือเปล่านะจะได้ใช่ไหมเพราะว่าทำไมถึงมาเป็นคนอื่นที่มันแตกเผ่าเหล่ากอเนี่ยเหมือนกับข้าวนอกนาเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับ เขาก็พยายามที่จะเอาเรื่องนู้นเอาเรื่องนี้เนี่ยมาอะไรเอามาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้รู้ว่าถ้านบีเป็นนบีจริงๆเนี่ยนะบาทหลวงของเขาได้สอนคัมภีร์ของเขาได้สอนมาเนี่ยนะก็คือจะต้องรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเป็นนบีจริงๆพี่น้องครับก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะว่าข่าวที่อัลลอฮ์ใช้ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าถึงเรื่องของลูกสองคนของนบีอาดัมนั้นจะเป็นอย่างไรขอพี่น้องได้ติดตามใน ช่วงต่อไปนะครับวันนี้คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม